กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพกับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา ครับถ้าไม่มีใครถามอะไรเพิ่มเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทางผู้ที่มีส่วนร่วม ในการอภิปราย ตั้งคำถาม หรือตั้งประเด็นข้อสังเกต นะครับ ซึ่งก็รวมตั้งแต่ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ไกรสิทธิ์ นะครับ ท่านสมชายแล้วก็ท่านคุณหมอเฉลิมชัย ทีนี้ ผมจะ พูดในประเด็นที่เก็บตกในประเด็นที่เหลือนะครับ ในเรื่องของ ประเด็นที่ว่ามัน ไม่ควรจะมีตั้ง คณะกรรมการอะไรก็ตามเนี่ยที่ขอโทษไม่มีการจัดตั้งองค์กรอะไรเนี่ยมันก็เป็น หลักคิดของกพอยู่แล้วกพลอยู่แล้วที่ไม่ต้องการให้มีการตั้งองค์กรอะไร แต่โดยสรุปจากทาง คณะอนุเราก็เห็นว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องมีกฎหมายสุขภาพดิจิทัลซึ่งเมื่อมันมีกฎหมายมันก็ต้องมี secretariat มันก็ต้องมีหน่วยงานมีสำนักงานคณะกรรมการอันนี้ก็เป็นความจำเป็นตามที่ทางคณะอนุได้ตอบไปแล้วนะครับ ในประเด็นของท่านสมชายนะครับ เสียงหลายท่านก็พูดถึงเรื่องของเสนอให้ทำ sandbox อันนี้ก็ตรงกับที่กระทรวงสาธารณสุขทำอยู่ในขณะนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทำ sandbox ในเรื่องของ30 บาทรักษาทุกที่ ซึ่งก็จะมีจังหวัด4จังหวัดที่เป็น จังหวัดนำร่องตั้งแต่จังหวัดแพร่ นะครับจังหวัด เพชรบุรี101แล้วก็นราธิวาสนะครับอันนี้ก็เป็น sandbox ตามที่ทางท่านสมชายเสนอนะครับ ส่วนคุณหมอเฉลิมชัยก็ยกตัวอย่างเรื่องของเครือข่ายของ Big Data ของ BDMS ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขามั่นใจเรื่องของ Digital Health ค่อนข้างมาก ก็พยายามผลักดันให้ คุณหมอพงศกรซึ่งก็เป็น ผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของ แอปหมอพร้อมนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์ ในระดับนานาชาติ แล้วก็เมื่อมาดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงก็ ให้งบประมาณเต็มที่ดำเนินการเต็มที่เพื่อผลักดัน ไอ้ digital health เนี่ยให้มันแพร่หลาย รองรับ นโยบายของพรรค30 บาทรักษาทุกที่ซึ่งกับผมเห็นว่ามันยังมีประเด็นบางประเด็นที่มีปัญหาอยู่แต่ว่าในเรื่องของ digital health ถ้าไม่สามารถที่พัฒนา รองรับในเรื่องนี้ได้ทันนะครับ ก็จะมีปัญหาในโครงการ30 บาทรักษาทุกที่ ทำไม่ได้ถ้า digital health ไม่ดีนะครับเพราะนั้นก็เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ ในเรื่องที่เรามีกฎหมายเพียง2ฉบับในขณะนี้ก็คือกฎหมาย PDPA กับกฎหมายความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งก็เท่าที่ทางคณะอนุศึกษามาก็พบว่ากฎหมาย2ฉบับนี้ไม่พอ อาจจะต้องปรับแก้กฎหมาย2ฉบับนี้หรือเสนอกฎหมายใหม่ตามที่คณะอนุเสนอแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม เราเป็น ฝ่ายนิติบัญญัติ เราก็ศึกษาเรื่องใดก็ตามและเป็นข้อเสนอ ส่งไปที่รัฐบาล รัฐบาลจะทำหรือไม่ทำ หรือจะเร่ง หรือจะทำตาม step คือช้าคือเร่งเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็สามารถทำได้เร็วกว่าที่คุณหมอพลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยพูดว่า5ปี เราอาจจะสามารถทำได้สำเร็จภายใน1หรือ2ปีถ้าหากว่ารัฐบาลเอาจริงนะครับ หมายถึงรัฐบาลนี้นะครับ ก็ท้ายที่สุดนี่ผมก็กราบขอบพระคุณทาง สมาชิกทั้ง3ท่านแล้วก็รวมถึงสมาชิกอื่นๆที่ นั่งฟังอยู่ในที่นี้ผมคิดว่าในเรื่องที่เราเสนอเนี่ย ปัญหาอุปสรรคและทางออกการพัฒนาระบบสุขภาพดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นเรื่องหนึ่ง อยู่ใน10เรื่อง10ประเด็น ของแผนปฏิรูปประเทศนะครับซึ่งสปช.สปท.ขับเคลื่อนมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ย มันโยงมาตั้งแต่ เมื่อเรามีพรบ Digital Health นะครับ DE เพื่อเศรษฐกิจและสังคมขอโทษ DE เพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งกฎหมายฉบับนี้เป็น ต้นกำเนิดของกระทรวง DE แต่เนื่องจากกระทรวงนี้รับผิดชอบทุกกระทรวง นะครับ ที่มีเพราะนั้นขอบเขตของงานของกระทรวง DE เนี่ย จึงมากมายนะครับเพราะนั้นสโคปที่เราเสนอก็คือจำกัดมาเฉพาะ Digital Health นะครับอันนั้นก็เป็นที่มาที่ไปก็อาจจะเท้าฟาร์มให้เพื่อนสมาชิกเห็นถึง ที่มาที่ไปและการยึดโยงกับปัญหาและอุปสรรคส่วนรายละเอียดอื่นๆผมคิดว่าทางคณะอนุก็ตอบโดยสมบูรณ์แล้วขอบคุณครับท่านประธานครับ